ตอบคอมเมนต์นี้นะครับผม ถามเข้ามาว่า สัมภาษณ์งานยังไงให้ได้งานนะครับ สัมภาษณ์งานยังไงให้ได้งานใช่ไหมครับผมมี ข้อคิดให้ ประมาณนี้นะครับ อย่าหาว่าผมสอนนะอันนี้ ผมแค่ วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยคนส่วนใหญ่เวลาไปสัมภาษณ์งานนะ เขาจะคิดว่า เขาเหมาะสมกับงานนั้นแน่นอนแหละต้องคิดว่าตัวเองมีโอกาสจะได้ถึงจะสมัครงานไปก่อนถูกต้องไหมครับ แล้วก็เมื่อเข้าไปถึงเวลาที่จะต้องเข้าสู่การสัมภาษณ์งาน หลายๆคนก็จะเอาความเก่งของตัวเองเลยนะ ไป present ว่าผมเก่งอย่างนั้น ผมเคยทำอย่างนี้มาผมโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ลืมไปครับว่า เขาต้องการอะไรครับ คนที่เขาสัมภาษณ์เราเขาต้องการอะไรบริษัทนั้นๆเขาต้องการอะไร นะครับ จำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าต่อให้คุณเก่งแค่ไหนนะครับสิ่งที่คุณพูดไปอ่ะมันไม่ตรงอย่างที่เขาต้องการอ่ะ มันไม่ตรงอย่างที่เขาอยากได้อ่ะคุณสมบัติมันไม่ตรงอ่ะ เสียเวลาครับผม เวลาไปสัมภาษณ์งานนะครับคุณนั่งฟังให้ดีว่าเขาต้องการอะไร ทำการบ้านไปก่อนเลยว่าเขาต้องการอะไรแน่นอนก่อนที่คุณจะสมัครงาน ใดๆนะครับผมแนะนำคุณอ่านคุณสมบัติที่เขาต้องการน่ะ ให้ครบด้วยนะครับเขาต้องการแบบนี้แบบนี้อายุเท่านี้เงินเดือนเท่านี้เท่านี้ นะครับคุณทำการบ้านไปถ้าคุณต้องการงานนี้ นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไปบอกว่าคุณเก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คุณตอบให้ตรงคำถาม ทำให้ ผู้สัมภาษณ์รู้รับรู้ได้ว่าถ้ารับคุณเข้าไปแล้ว มันจะตอบโจทย์เขามันจะช่วยเขาในสิ่งที่เขาต้องการมันจะช่วยเขาในสิ่งที่เขาหาอยู่แค่นั้นแหละครับ อย่าเอามะพร้าวห้าวไปขายสวน นะครับคำโบราณท่านว่านะครับ เขามีเป็นร้อยลูกเป็นพันลูกเขาจะมาซื้อของคุณลูกเดียวทำไมนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เวลาไปสัมภาษณ์งานหรือสมัครงานนะครับ วิเคราะห์ให้ได้ ต้องมองโจทย์ให้แตกว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการเอาคุณไปทำอะไรนะครับเขาต้องการเอาคุณไปทำงาน เอาไปใช้แรงงานหรือเอาไปคิดเอาไปวางแผน นะครับพนักงานมันจะมีอยู่ไม่กี่ประเภทหรอกครับพนักงานระดับปฏิบัติงานแล้วก็พนักงานระดับ ผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาก็คือต้อง manage ต้องคิดต้องวางแผนต้องแก้ปัญหาล่วงหน้าให้ได้นะครับพนักงานระดับธรรมดาคือทำงานไปทำตามสั่ง วันนี้ให้ทำหนึ่งสองสามสี่ก็ทำหนึ่งสองสามสี่ประเมิน เค พี ไอ มาก็ได้ไม่ได้ก็ก็คืออยู่ตรงนั้นนะครับส่วนพนักงานระดับ ผู้บังคับบัญชาก็คือวางแผนรับนโยบายมาจาก owner จาก เอ็ม ดี มาอีกทีนะครับแล้วก็มากระจายงานแล้วก็ติดตาม ประมาณนั้นคร่าวๆนะครับเวลาไปสัมภาษณ์งานนะครับผมแนะนำอย่างเดียวเลยนะครับ คุณต้องรู้ว่าเขาต้องการคนแบบไหน เขาต้องการคนไปทำงาน คนไปฟังคนไปพูดคนไปวางแผน คนไปเอออห่อห่อหมกไปด้วยหรือคนไป หนึ่งสองสามสี่วางแผน operation นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะ อยากจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับคำถามที่ถามมาว่า สัมภาษณ์งานยังไง ให้ได้งานนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใบผ่านงานทุกวันนี้ แทบจะไม่สำคัญเลยนะครับ ใบผ่านงาน เป็นแค่องค์ประกอบตอนนี้ผมให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ หนึ่งใบผ่านงานมันแต่งกันได้ สอง ใบผ่านงานแต่ละที่งานแต่ละที่ ตำแหน่งเดียวกันก็จริง แต่ดีเทลรายละเอียดลึกๆมันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปสัมภาษณ์งานอาจจะได้ยินคำว่า ใบผ่านงานผมไม่สนใจหรอกครับผมสนใจว่าคุณทำได้ไหม เพราะว่ามันมีระยะทดลองงานหรือว่า probation หนึ่งร้อยสิบเก้า วันถ้าคุณผ่านหนึ่งร้อยยี่สิบวันคุณจะเป็นพนักงานประจำโดยอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าวัน ทีมบริหารหรือ ผู้ว่าจ้างคุณเขาจะต้องมา discuss กับคุณมาสรุปกับคุณว่า สรุปแล้วเขาจะจ้างคุณต่อหรือไม่จ้างต่อนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการไปสัมภาษณ์งาน ทำการบ้าน จงรู้ว่าเขาต้องการคนแบบไหนนะครับเขาเอาคุณไปใช้หรือเอาคุณเอาคุณไปคิดหรือเอาคุณไปทำอะไรคุณต้องเข้าใจ อ่านคุณสมบัติที่เขาลงรายละเอียด ให้ครบถ้วนและทำความเข้าใจ ว่า แปดข้อสิบข้อที่เขาลงมานั้นน่ะคุณอยู่ในกลุ่มนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาให้ได้สมมุติให้สิบคุณประมาณเท่าไหร่ถ้าคุณเจ็ดเนี่ยเจ็ดขึ้นไปเนี่ยถือว่าไปไปสมัครได้ไปสัมภาษณ์ได้แต่ถ้าหกห้าเนี่ยเลิกหางานใหม่ทำ นะครับอันนี้เป็น ทัศนะของผมเล็กๆน้อยๆสำหรับการไปสัมภาษณ์งาน สัมภาษณ์งานไงยังไงให้ได้งานนะครับแล้วก็ ผู้สัมภาษณ์บางคนเขาละเอียดกว่าเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าพยายามโกหกแม้แต่สักนิดเดียวนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโกหกอย่างที่รู้ก็คือคุณโกหกแล้วคุณต้องโกหกไปเรื่อยและคำโกหกมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงมันเป็นสิ่งที่สักวัน คุณจะพลาดหรือหลงลืมเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายคุณ พูดความจริงพูดเรื่องจริง ไม่ว่ามันจะดูไม่น่าฟังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคนจะรับ มันรับที่ความพอใจนะ ไม่ได้ใช้เหตุผลอะไรมากมายรับที่สัญชาตญาณคนรับนี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มีอะไรพูดความจริงตั้งใจทำงานให้เต็มที่ถ้าอยากได้งาน นะครับ เงินเดือนจะมากจะน้อยอะไรยังไงก็แล้วแต่บางคนเขาให้เงินเดือนคุณน้อยนะเริ่มต้น เพราะเขาดูคุณ แต่หลังจากนั้นบางทีโอ้โหเงินเดือนขึ้นแบบสามเท่าสองเท่าอะไรอย่างเงี้ย ผมเคยเจอนะ เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ผมมาให้ทัศนะสำหรับกรณี สัมภาษณ์งานยังไงให้ได้งานครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหางานโรงแรมจังหวัดภูเก็ตด้วยแล้วก็ตัวผมเองเชฟโปโลกลานะครับมีเพจเชฟโปโลกลานะมี YouTube มีมีหลายช่องทางเลย มีแทบจะทุกช่องทางกันแหละนะครับผมก็แชร์ไปมั่วๆไปทำตามที่ผมเข้าใจอะนะครับผมแต่ก็กราบขอบพระคุณ ผู้ติดตามทั้ง หนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับ เดือนหน้าเจอกันเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นสัก แสนสองแสนนะครับอาจจะต้องใช้ตังค์หน่อยนะครับหาตังค์อยู่โอเคขอบคุณครับ